มันไม่ใช่แบบนั้นพี่
มันกลัวมันกลัว
พี่ฟังผม
สำหรับเบบนะเบบแค่คิดว่าคือเบบไม่ได้มีปัญหากับที่เขาใช้สีน้ำเงินใช่ไหมแต่เขามีปัญหาถ้าเขามีปัญหาเขาก็น่าจะยื่นเบบมา
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ย้ำที่เท่าไหร่ย้ำที่เท่าไหร่ไม่รู้
ไม่พี่ฟังผมนะมันไม่ใช่แบบนั้นคือพวกผมมาชีวิตมันต้องสู้เพราะผมกู้มาเยอะพี่
อ๋อ กูเข้าใจละไอ้เหี้ยก็คือเบฟอ่ะเขาไม่ได้มีปัญหากับ SMD แต่ถ้าเกิดว่า SMD จะเอาเรื่องก็ได้ และส่วนไอ้ดำอ่ะก็คืออยากจะให้ตีให้มันเยอะๆที่สุดเพราะมันสะใจ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไอ้ปืนน้อง
เข้าหมดได้ไหมมึงนานไหมเนี่ย อ่าน้ำมาด้วย
เดี๋ยวลองถามน้าไหมคะไอ้เรื่องที่พี่ดำบอกอ่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้น้าฟัง อาจะได้แบบว่าเผื่อมีแบบตัวกลางเป็นตัวตัดสินใจนะครับ
ว่าไง
ผมในฐานะผู้ฟังทั้งสองฝ่ายเรื่องมันเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ว่าตอนนี้ใครจะเป็นคนยื่น บี ซี บอกว่า บี ซี เนี่ยเขากลับมาใส่ถ้าพอใจก็ยื่นมาสิอันนี้ บี ซี ก็ถูก ส่วน SMD บอกว่าถ้าอยากได้ถ้าถ้าถ้าอยากกลับมาใส่ได้กลับมาใส่แล้วเนี่ยก็ยื่นมาดิ คือแบบถ้าอยากกลับมาใส่ก็ยื่นมาดิผมก็เลยงงว่าเออแล้วมันอย่างนี้มันควรยังไงดี
เราเราก็ควรจะต้องคุยกับเขาว่าเขาอยากจะตีกันหรือเปล่า เบบอยากตีไหม
อยากไหม บี ซี อยากไหม อ้าว อ้าวอ้าว มันมันไม่ได้ยินอ่ะ บี ซี อยากตีไหม
คือเบบอะไม่ได้มีปัญหาที่เขาใส่สีน้ำเงินไงพี่ดำเข้าใจไหมแต่ถ้าเบบอยากใส่แล้วเขามีปัญหา
ก็มาดิสัตว์เบบบอก
ยื่นมา
เออคือถ้า SMD มึงไม่อยู่ตรงเนี้ยเขาด่ามึงแล้วกูพูดตรงที่เขาเกรงใจเนี่ยยังไว้หน้ามึงอยู่เนี่ย เงียบเลยสัตว์
ผมผมก็รู้อยู่พี่น้ำมันน้ำมันตาพี่อะแหม
เอาแต่ถ้ามึงอ่ะมึงไม่อยากให้เขาใส่มึงก็ยื่นเขาไปสิถูกปะล่ะ
ก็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 นะ อ่าพี่
อ้าวไอ้เหี้ย
รอพี่มาแป๊บนึง
ไอ้หมัดมาแล้วอ่ะรอไอ้หมัด
สวัสดีครับ
พี่ดุกใจเย็นพี่
น้าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อ้าว
พี่
ครับ
พี่พี่หมัด
อะดิ
ผมยังไม่รู้เรื่องเลยพี่
เขาเขาเขาถาม
อันนี้นะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ตอบคำถามนะก่อนไหม
ครับ
นะนะเขาถามว่าถามทั้งสองฝ่ายว่าว่าอยากตีกันไหม เขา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 บอกว่าเขาก็อยากตีแต่ว่าเขาไม่ได้มีปัญหาที่ที่ เขาไม่ได้พอไม่ไม่ได้พอใจไม่ได้ไม่พอใจที่เราใส่ใส่สีน้ำเงิน
อืมแต่ถ้าเราไม่พอใจเขาก็เปิดไปเลยเขาว่าอย่างเงี้ย ไม่ต้องกระซีบก็ต้องพูดไปเลยกลัวอะไรอ่ะ
ไม่ได้พูดอะไรพี่ผมไม่ได้พูดอะไรเลย
กูได้กลิ่นความกลัวมึงว่ะหัวใจมึงเต้นแรงว่ะไอ้หมัด
ไม่ ก็ก็เล่นได้ครับก็เล่นได้ครับพี่
แต่พี่มีทางเลือกให้ทางเลือกหนึ่งวันที่สิบแปดทางเลือกเดียวเท่านั้น
เป็นยังไงครับพี่
ก็วันที่สิบแปดหลังรีหกโมง
คือ
ถ้ามึงจะซัดกัน
ยื่นเหรอครับ
ไม่วันที่สิบแปดหลังรีหกโมงมึงต้องซัดกันวันที่สิบแปด
ก็คือไม่มีใครยื่นเหรอครับพี่หรือว่าผมต้องยื่น
ก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้ก็คุยคุยกันดิเนี่ยคุยกันเดี๋ยวว่ายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยื่นเดี๋ยวผมยื่นไปก็ได้ครับพี่วันที่สิบแปด
ยื่นก็ยื่นวันนี้เลยไหมหรือแบบเอ้ยตกลงกันที่สิบแปดอะไรอย่างงี้ ซีบอกว่าไม่ติดหรอกที่มึงจะยื่นอ่ะอยากรู้ว่ากี่ล้าน
เอาพี่ดำไม่พูดคำเมื่อกี้แล้วเหรอที่พี่พูดใส่ผมอะ ร้อยล้าน
กระจอกมากกระจอกมากมันไม่นะครับเออเออแต่ก็ลองถามมาถามมาก่อนเอ็มดีอยากเจอกี่ล้าน
ทำไมถึงไม่ยื่นกันอ่ะอันนี้อยากรู้
นี่นะนะมันมันจะยื่นแล้วครับไอ SMD อ่ะแต่มันผมยังไม่รู้ว่ามันจะยื่นกี่ล้านประเด็นคือเมื่อกี้เนี่ยมันมีประเด็นถกเถียงขึ้นมาที่ว่า ร้อยล้านหรือเปล่าใช่ป่ะหอนใจร้อยล้านแต่ทีนี้มันจะทำทำยังไงให้มันถึง
ใครไปพูดอ่ะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ใครพูดอ่ะ
ไม่ก็ก็ไม่ใช่ก็พี่พี่พี่ดำเขาบอกว่า บี ซี เขาอยากเล่นร้อยล้านนะมึงไหวหรอ
เออใช่ บี ซี อยากเล่นร้อยล้านมึงไหวหรอไอ้หมัดไม่ไหวก็ถอยไปดิ
ไม่ได้พูดครับเบบอะ
แล้ว บี ซี อยากเล่นเท่าไหร่ครับ
อ่าเนี่ยถาม
เอาเอาที่ SMD หลักได้ไหมฮะ
ก็เดี๋ยว SMD ยื่นครับแต่ว่า บี ซี อยากเล่นเท่าไหร่ครับ
เอาเอาที่ SMD พอใจอ่ะ เล็บเล็บเล่นได้หมด
พอใจไหมถ้าไม่พอใจก็ไปถอดสูตรออกซะไม่ต้องไปเลิกงอแงเขาเรื่องสูตรอะไรเงี้ย ไปว่างี้
ครับเดี๋ยวผมยื่นไปก็ได้ครับผมยังไม่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะยื่นเท่าไหร่ครับ
เรื่องเรื่องว่ายื่นเท่าไหร่ผมว่าเดี๋ยวรอถึงวันที่สิบแปดน่าจะรู้มั้งครับ
แล้วถ้าสมมติวันที่สิบแปด ไม่ยื่นอ่ะ
เอ็น ดี หลับครับมันไม่ยื่น
เอามันก็ต้องมีเรื่องตกลงกับเขาดิเออเพราะว่าเขาจะได้แบบไปเคลียร์ปัญหาอื่นต่อเพราะว่าเขาก็ใส่สีสูตรที่แบบว่าเราไม่โอเคอยู่ไง เราก็ต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจนให้กับน้าให้กับสภาเขารับรู้เออมันจะได้แบบไม่เอาเรื่องนี้มาซื้อเรื่องกันได้อีก
เอาเอาดีลพิเศษไหมดีลพิเศษ
ยังไงครับ
ฟังฟังฟังดีลพิเศษ
เอางี้เอาเอามาแกงก็สองล้านแล้วเดี๋ยวหมุนสุ่มเลยสิบห้ายี่สิบยี่ห้าสามสิบเอาไหม
โอ้นะน้อยไปนะน้อยไป
สวยมากครับนะ
น้อยไปนะน้อยไป
อันนี้อันนี้อันนี้คือสภาเป็นคนกำหนดไม่ไม่มีใครยื่นใช่ไหมครับ
นี่ไงก็เอามาเลยทั้งคู่แก๊งละสองล้านเสร็จปุ๊บเดี๋ยวหมุนให้เอาเอาเอาความเสียหาย
ดีเลยครับดีเลยครับ
ดีเลยครับดีเลยครับไม่มี unlimit
ไม่ไม่ไม่คือคือคือจะบอกแบบนี้ก็คือถ้าสมมติว่ายื่นสองล้านเนี่ยแล้วน้าหมุนให้เนี่ยเราออกมาเนี่ยคือความเสียหายทั้งสองฝั่งที่สามารถทำใส่กันได้ไม่มี unlimit ซึ่งเมื่อกี้ SMD มันดีใจคือมันกลัวพูดเลยมันกลัวของมันเจอ unlimit ไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่แบบนั้นพี่
มันกลัวมันกลัว
ไม่พี่ฟังผม
สำหรับเบบนะเบบแค่คิดว่าคือเบบไม่ได้มีปัญหากับที่เขาใช้สิทธิ์ใช่ไหมแต่เขามีปัญหาถ้าเขามีปัญหาเขาก็น่าจะยื่นเบบมา
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ย้ำที่เท่าไหร่ย้ำที่เท่าไหร่ไม่รู้
ไม่พี่ฟังผมนะ มันไม่ใช่แบบนั้น
อ่า
มันคือมันคือพวกผมมาต้อง คือพวกผมมาชีวิตมันต้องสู้เพราะผมกู้มาเยอะพี่
อ๋อ กูเข้าใจละไอ้เหี้ยก็คือเบฟอ่ะเขาไม่ได้มีปัญหากับ SMD แต่ถ้าเกิดว่า SMD จะเอาเรื่องก็ได้ และส่วนไอ้ดำอ่ะก็คืออยากจะให้ตีให้มันเยอะๆที่สุดเพราะมันสะใจ
ไม่ใช่
อ๋อใช่
คือผมอ่ะมันจะได้แบบสบายใจทั้งสองฝ่ายคือผมกับ บี ซี ก็ต้องซัดกันส่วน SMD แม่งก็ไม่คืนตังค์สักที มันจะได้เคลียร์ปัญหามันจบๆเออผมจะได้แบบรอวันที่ผมจะต้องแบบได้ตังค์คืนสักทีไม่งั้นมันก็จะผมก็ไม่รู้คำตอบว่าอนาคตมันเมื่อไหร่เพราะล่าสุดผมก็ยกดอกให้พวกมันไปแล้วบอกเออกูไม่เอาละไอ้เหี้ยดอกมึงอะคืนตังค์กูหมดก็พอละเนี่ยมันไปซุบซิบไปแล้วออกข้างซ้ายใจหรือปอดวะไอ้หมัดเว้ยไอ้เหี้ย
เปล่าเลยครับ
หวั่นเนาะ
มึงอยากได้ห้าสิบเจ็ดห้าหนึ่งร้อยก็บอกนะเขา
งั้น
วิกกี้กล่าวสองร้อยล้าน
พี่พี่ดุกอันนี้วิปเปอร์นะพี่ ถ้าสองร้อยล้านเป็นไรครับพี่
อ่านี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว SMD ไปยื่นเลยครับแล้วเดี๋ยวก็
ใช่ครับเดี๋ยว SMD ยื่นเอง
ใช่ก็เท่านั้นแหละครับ
ก็คือไม่มีดีลพิเศษเหรอ
ไม่ไม่เอาครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับพี่
มึงกลัวเกินยี่สิบห้าล้านอ่ะดิใช่ปะล่ะ
พี่ผมยื่นอ่ะเขาก็ตีผมได้เกินยี่ห้านะพี่ถูก
เขาตีพวกผมเท่าไหร่ได้นะพี่
แต่ถ้าสมมติว่าก็รู้แต่ถ้าดีลพิเศษมันก็จะได้แบบว่านั่นไง ไม่มีปัญหาเรื่องสูตรไม่จริงนี่หว่าอารมณ์แบบอาจจะหมั่นไส้ส่วนตัวแบบเฮ้ยในใจแบบสู้ไม่ได้แน่เลยว่ะอะไรเงี้ยคิดว่านะใช่ปะ
ไอ้พี่มีแข่งไหม
เอาเอาตามนี้ก็ได้ครับนะ เดี๋ยวพวกผมยื่นไปเองก็ได้ครับ
กิมยังมันกระซิบกูอยู่เลยไม่มีตังค์ยื่น
เนี่ยเนี่ยพี่อ่ะอู้
เอา
พี่หมัดพี่หมัด พี่ดูพี่ดูวิปเปอร์นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากเล่นสักร้อยสองร้อย M อ่ะพี่
มึงยังไม่วิปเปอร์เลย
เอา
มันทำฟอร์มหรือเปล่ามันทำฟอร์มขู่หรือเปล่า
ก็บอกไปเลยอยากเล่นสองร้อย M บอกไปเลย
แต่แต่แชทดูยูยูนอนทักทักข้อความมาลืมเลย
กูได้กลิ่นความกลัวในตัวมึงจริงเลย
SMD กลัวเหรอ
ไอยเสียงพี่บัตรปะหนาเมื่อกี้นะ
พี่บัตรแหลมแหลมแหลมเลยพี่
คือมึงไม่ต้องมากู้เงินกูนะกูไม่มีแล้วในบัญชีกูเหลือไม่ถึงล้านแล้วเนี่ย
วางเหรอเธอ
หมดแล้วไอ้เหี้ย
อ่าโอเคโอเคโอเคปิดเสียงกัน โอเคเขาปิดเสียงก่อนนะ
โอเคครับน้าเดี๋ยวผมยื่นไปก็ได้ครับน้า ตามตามนี้ก็ได้ครับน้า
โถไม่มีฉีกแนวบ้างเลยเหรอ
สิบแปดนะหมัด
นึกว่าจะมีฉีกแนว
ได้ครับได้ครับสิบแปด
ใช่ไหมแท็ก
ไม่คือผมแจ้งให้สภารับรู้เลย ถ้าสมมติว่าสองแก๊งนี้ไม่ยื่นใส่กัน ไม่ว่าจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในวันที่สิบแปด
มึงจะให้เขาลุม
ถูกเดี๋ยวผมจะยื่นไปทั้งสองแก๊ง
เอา เอาเอาวันที่สิบหกได้ไหมครับพี่ผมอยากเล่นไวๆอ่ะเล่นมันร้อนนะพี่
นี่ <laughs> ถามนู่นเลยนู่นถามเสื้อขาวนู่น น้องเพฟ เขาขอที่สิบหกอ่ะ
ได้ได้ไหมครับ ได้ไหมครับพี่พี่สาว
เขาคุยกันอยู่หรือเปล่า
ใช่ สิบหกมีประมูลรถคอย
แต่ไปพูดอะไรกับเขาอะ
ครับ
หมัดขอวันที่สิบหกได้ไหม ไม่ใช่กันที่คุยกันแต่ ถูกวันที่สิบแปดเนี่ยเหมาะสมที่สุดละ เพราะฉะนั้นวัน
อืม
วันที่สิบแปด
ใช่
เพราะอะไรสิบหกถึงเหมาะ
เพราะว่าผมว่าเอ่อ ทุกคนอาจจะจับตามมาที่เราหมดดีกว่าพี่ มีใครประมูล
เจ็ดโอ้ ยังไงสิบหกไหมสิบหกมันมันติดอะไรไหมสิบหกอ่ะ
ผมสิบหกใจใจใจที่ผมอยากเล่นสิบหกเพราะว่า มันมันวันวันวันดีด้วยครับวันศุกร์ครับ
เออ อันนี้ก็ถูกนะพี่
สิบหกวีซีว่าไงวีสิบหก
สิบสิบแปดมันนัดชิงบอลโลกด้วยพี่
<laughs> กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแล้วว่าทำไมหมัดเป็นเรื่องสิบหกกูว่าแล้ว วันนี้เลยปะล่ะเนี่ยหลังลีเนี่ยเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาดีกว่าพี่
อ่าสิบหกสิบหก
สิบแปดสิบแปด
คนละครึ่งไหมล่ะครับ เอาเป็นสิบเจ็ด ได้ไหมครับ เอาเป็นสิบเจ็ดได้ไหมครับ
สิบหก
สิบเจ็ดนะ
ว่างานเนี่ยมีคนโดนสาปแช่ง
ซื้อที่กับ กับประชาชนด้วยอะดิต้องไปอะ
เดี๋ยวสักวันหนึ่งอะ
ต้องไปกับน้องอะ
ไอ้แป้นเดี๋ยวสักวันหนึ่งมึงเอาไอ้ดำกับไอ้อ้วนอะไปยืนถ่ายรูปหน้าสภานะ
ทำไมอะนะ
ให้เขาเอาไปเนี่ยตัดครอปรูปไปต่อตุ๊กตาฟาง
เราเป็นคนยื่นไง
ไม่เกี่ยว
เออ
ก็เราเป็นคนยื่นถ้าเขาจะปัด
เออเออเอาแล้วแต่ยังไง
ก็ยื่นสิบหกได้จะปัดก็ปัดไป
เออ
ถูกอันนี้ผมคิดโตเลย
สิบหก
ขอไอ้เฮียมึงเป็นคนขอขอกูเองว่ามึงขอ บี ซี ก่อน
ก็ถ้าอยากเรื่องก็ปัดครับแต่ว่ายื่นสิบหกครับ
กูจะเสิร์ฟมึงทั้งคู่ด้วยถ้ามึงคืนเงินกูไม่ครบอ่ะ เต็มเต็ม
เอางี้ได้ไหมครับเดี๋ยวผมโทรโทรหาได้ไหมครับเดี๋ยวผมขอ
ฮัลโหลว่าไงครับ
ไว้หน่อยครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทรหา
มัดมัด
ไม่กูจะขอไม่กูจะขอไปเพื่อโทร
แต่เราไม่
เป็นอะไรกัน
เลยอ่ะ
เอาไว้แตงวุฒิ ไอ้วุฒิมึงเป็นผู้ดูแลบ้านไม่ใช่เหรอ วุฒิ
เดี๋ยวผมโทรหานะครับ
มึงเป็นผู้ดูแลบ้านไม่ใช่เหรอ เอา
พาไปเจอบ้านก็ได้นะครับเดี๋ยว บี ซี เรียกรวมบ้าน
ใช่สภาสภาเจอที่บ้านก็ได้ค่ะ
ไอ้วุฒิ
ตามนั้นสิบหก
มึงเป็นผู้ดูแลบ้าน เอ็ม ดี ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ยังไม่สิบหก
แล้วมึงไปดูเขาเหรอ
ก็ฟังเลยเนี่ยฟังเออลง
ไงครับก็
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาสิบ
เขาก็คุยนัดกันตีไม่ใช่เหรอ
อืม
คือไงล่ะ
เขาวิ่งไปตรงนู้นทำไมวะกูก็ต้องวิ่งตามอีก
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.